สรุปข่าวที่แมนยูโกประจำวันที่ 13 พฤษภาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดที่นี้ขอเสนออะไรยังไงบียาเบรอันล่ารายชื่อมารุมมาตุ้มแย่งแอนโทนีจากทางด้านของแมนยูให้จงได้เมื่องานนี้สโมสรบียาเรอันแห่งลาลิกาเป็นคือทีมล่าสุดที่แสดงความสนใจในตัวของแอนโทนีก่อนหน้าไปริมเส้นสมบัติของแมนยูกรณีต้องเสียอเล็กซ์เบไอนาออกไปจริงในครั้งนี้โดยการรายงานข่าวจากซูเปอร์เดอะเจบอกว่าบาเอนาคือหนึ่งในผู้เล่นที่เนื้อหอมของเรือดำน้ำสีเหลืองสร้างผลงาน 30 เกมในทุกรายการทำไปแล้วมากถึง 6 ประตูอีก 9 แอสซิสต์ช่วยทีมลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนลีกจากท็อปไฟว์ในศึกลาลิกาสเปนนั่นทำให้ดาวเตะวัย3 ปีรายนี้ถูกเชื่อมโยงกับทางของทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดขาใหญ่ร่วมลีกาซึ่งติดตามพัฒนาการนักเตะรายนี้ตั้งแต่อยู่เจโรนาแล้วโดยกรณีของบียาเรอันเองต้องปล่อยบาเอนาออกไปจริงๆนะฮะโดยพวกเขาก็เล็งไปที่แอนโทนีซึ่งผลงานโดดเด่นระหว่างการมาเล่นแบบยืมตัวให้กับทางด้านของเรอัลเบติสทำไป 8 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 22 เกมรวมทุกรายการโดยเวลานี้ นำทีมเข้าชิงคอนเฟอเรนซ์ลีกพบกับทางด้านของฝั่งเชลซีทางนี้แมนยูเองต้องการค่าตัวของแข้งชาวบราซิเลียนจากคณะของเบติส 40 ล้านยูโรขึ้นไปทว่าทีมของมาดิเอลเปเยเกเรนีไม่มีเงินมากมายขนาดนั้นจึงอาจจะปรับเงื่อนไขเป็นเช่ายืมทั้งซีซั่น 2025 ถึง 2026 จากนั้นซัมเมอร์ 2026 เองก็ค่อยยังคงบังคับซื้อเรทก็ราคาถูกลงไปเพราะว่านักเตะนั้นเข้าสัญญาไปสุดท้ายไอเดียดังกล่าวนี้ไม่ถูกใจแมนยูนะฮะจนเปิดทางแก่ค่ายอื่นลองเสนอดีลนำมาซึ่งการปรากฏตัวของบียาเรอันแต่ว่าต้องขายบาเอน่าให้จงได้ที่ราคา 50 ล้านยูโรขึ้นไปในครั้งนี้เสียก่อนนะอันหนึ่งเองนะครับผมนอกจากบียาเรอันกับเบติสแล้วทั้งตราหมีเองหรือว่าจูเวนตุสเองแห่งเซเรียอาอิตาลีก็หวังที่จะร่วมงานสตาร์บราซิเลียนรายนี้ตามจริงเลยนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงดอร์ทมุนด์เองก็พร้อมจะขายกิเทนแลกเงินจำนวน 50-60 ล้านยูโรในครั้งนี้เพิ่มเติมนะ โดยงานนี้นักของทางฝั่งนะผมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะยินดีที่จะปล่อยเจมี่กิสเทนย้ายสังกัดหากเขามีข้อเสนอที่ดึงดูดใจมาถึงสโมสรในช่วงหน้าร้อนนี้โดย The Athletic เองรายงานข่าวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาบอกว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พร้อมที่จะพิจารณาปล่อยทางด้านของเจมี่กิสเทนในรุ่นวัย 20 ปีหากว่ามีข้อเสนอมูลค่าประมาณ 50-60 ล้านยูโรมาถึงสโมสรในช่วงเสมอนี้โดยกิสเทนเองก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นแนวรุกที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดของ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงต้นฤดูกาลนี้ แต่ว่าพัฒนาการของแข้งชาวอังกฤษหยุดชะงักลงนะฮะนับตั้งแต่นิโกโควัชนะฮะเข้ามารับตำแหน่งเชนต่อจากทางด้านของนูรีชาอิน ส่วนหนึ่งมาจากแนวรุกวัย 20 ปีทำผลงานแย่ลงและก็มีบทบาทกับทีมเสือเหลืองน้อยลงในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย โดยแข้งวัย 10 ปีรายนี้ทำไปทั้งหมด 12 ประตูกับอีก5แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ ส่วนใหญ่แล้วเกิดขึ้นในยุคของซาฮิน เขาคนที่ทำประตูล่าสุดและก็ประตูเดียวในยุคของโควัช โดยในเกมที่บุกถล่มไฟส์บวก 4-1 ช่วงต้นเมษายนที่ผ่านมา โดยตามการรายงานข่าวระบุนะว่ากิสเทนนั้นกำลังได้รับความสนใจจากทั้งอาร์เซนอลและก็เชลซี แต่ว่า2สโมสรชั้นนำของกรุงลอนดอนเองนั้น อาจจะต้องการเซ็นสัญญากับแนวรุกวัย 10 ปีรายนี้ ตามค่าที่ทีมเสือเหลืองเรียกร้องในครั้งนี้ก็เป็นได้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับ ว่าจะเป็นเช่นไร น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงยูฟ่าตั้งเปาฉาวเคยรับสินบนตัดสินนัดชิงยูโรป้าสเปอร์ปะทะกับแมนยูซะอย่างนั้น โดยงานนี้ดราม่าก่อนเกมใหญ่เมื่อยูฟ่าเลือกทางด้านของเฟลิกซ์ชวาเชอร์นะฮะเป่าจอมฉาวที่เคยบัวพันคดีล็อกผลการแข่งขัน ลงทำหน้าที่ในเกมชิงยูโรป้าลีกสเปอร์ดวลกับแมนยูวันที่ 11 พฤษภาคมนี้แฟนบอลตั้งคำถามยูฟ่าคุณคิดอะไรกันวะเนี่ยโดยยูฟ่าเปิดตัวท่านเปาเกมชิงถ้วยยูโรป้าลีกในช่วงซีซั่นนี้ ระหว่างสเปอร์กับแมนยู 2 ทีมยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้ออกมาแล้ว โดยที่จะเลือกตั้งแต่งตั้งผู้ตัดสินจอมฉาวให้ทำหน้าที่ในครั้งนี้ ซึ่งสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าเปิดเผย เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมบอกว่าเฟลิกซ์ชวาเชอร์ท่านเปาชาวเยอรมนีจะเป็นผู้ตัดสินเกมชิงถ้วยยูโรป้าลีกซีซั่นนี้วันที่ 11 พฤษภาคมณสนามซานมาเมสของทีมแอตเลติกบิลเบาโดยไก่เดือทองกับผีแดงเอง 2 ทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ผ่านการเข้ามาเป็นคู่ต่อกรกันในครั้งนี้เพิ่มเติมนะ สำหรับทางด้านของทางชวาสเยอร์นะครับผมถือเป็นผู้ตัดสินที่มีประวัติด่างพร้อยคนหนึ่งของวงการ โดยสมัยทำหน้าที่เป็นไลน์แมนในเกมลีก้า 2 ของเมืองเบียร์เขาสารภาพว่ารับสินบนจำนวน 250 ปอนด์หรือราว 11,000 บาทจากกลุ่มนักพนัน เช่นเดียวกับผู้ตัดสินร่วมชาติโรเบิร์ตฮอยเซอร์และก็ได้รับโทษแบน 6 เดือนจากการล็อกผลในช่วงปี 2005 ที่ฮอยเชอร์นั้นซึ่งเป็นคนรับงานโดนลงโทษจำคุก 2 ปีครึ่งและก็ถูกแบนออกจากเกมลูกหนังตลอดอาชีพ อย่างไรก็ตามหลังพ้นโทษแบนของสหพันธ์ฟุตบอลเยอรมนีชวาเซอร์เนี่ยก็กลับมาทำหน้าที่ตามปกติและก็เป็นผู้ตัดสินที่ยูฟ่าเลือกใช้งานมากที่สุดคนหนึ่งในระยะหลัง โดยล่าสุดเนี่ยเขาได้เป่าในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ซีซั่นนี้ที่อาร์เซนอลบุกไปแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมง 2-1 ในครั้งนี้กันอีกด้วยโดยขณะเดียวกันยูฟ่าเองก็ได้เปิดเผย ว่าทีมงานของชวาเซอร์เนี่ยวัย 13 ปีในเกมชิงถ้วยยูโรปาลีกประกอบไปด้วย 2 เพื่อนร่วมชาติไม่ว่าจะเป็นโรเบิร์ตแคมสเตอร์และก็คริสเตียนเดียสนะฮะขณะที่มาริซิโอ มาบริอานีชาวอิตาเลียนจะทำหน้าที่ผู้ตัดสินที่ 4 ในครั้งนี้เพิ่มเติมนะเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับโอ้เปาจอมเฉาเอามาตัดสินคู่นะฮะชิงของแมนยูกับทางด้านของทางฝั่งสเปอร์ได้ยังไงเนี่ย เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูพร้อมจะขายซานโชนะครับผมสุดถูกโดยเลเวอร์คูเซ่นจับตาอาจจะต้องลดค่าเหนื่อยในครั้งนี้เพิ่มเติมก็เป็นได้ โดยการนี้แมนยูเองเตรียมที่จะลดจดอนซานโชแบบขาดทุนมหาศาลและตั้งราคาขายเพียงแค่ 20 ล้านปอนด์หลังไม่อยู่ในแผนในการนำทีมต่อไปด้านทางด้านของฝั่งเลเวอร์คูเซ่นสนใจจะดึงตัวกลับบุนเดสลีกาแต่มีเงื่อนไขเรื่องของค่าเหนื่อยที่นักเตะต้องยอมลดลงจากที่ปัจจุบันในครั้งนี้ โดยแมนยูสโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมที่จะปล่อยจดอนซานโชโดยค่าตัวเพียงแค่ราวประมาณ 20 ล้านปอนด์หรือประมาณ 880 ล้านบาทตามการรายงานของเดอะซันสื่อของเมืองผู้ดีจนถึงตอนนี้แล้วยังคงไม่เป็นที่แน่ชัดว่าซานโชเองนั้น กับเชลซีเนี่ยจะซื้อขาดกันหรือไม่แต่พักหลังเริ่มมีกระแสข่าวอย่างหนาหูว่าสิงห์บลูจะไม่ใช้เงื่อนไขในการดึงเขาไปร่วมทีมแบบถาวรหรือและเลือกที่จะเสียค่าปรับจำนวน 5 ล้านปอนด์ตีเป็นเงินไทยประมาณ 220 ล้านบาทเพื่อจะส่งซานโชนะฮะกลับไปให้กับทางด้านของฝั่งแมนยูในครั้งนี้ด้วยซ้ำไปทางนี้ทางด้านของเดอะซันรายงานข่าวระบุเลยนะว่าแมนยูนั้นยังไม่ได้มีแผนงานที่จะใช้ซานโชอยู่ดีและพร้อมจะเลหลังซานโชด้วยค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 20 ล้านปอนด์หลังที่เคยเสียเงินไปแล้วมากถึง 73 ล้านปอนด์คือตีเป็นเงินไทย 3,080 ล้านบาทตอนที่ดึงเจ้าตัวมาจากทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โดยสื่อเจ้าเดิมเสริมได้ว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเองนั้นก็กำลังให้ความสนใจตัวของซานโชอยู่แต่ว่าแข้งวัยชอบไปรายนี้ต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงไปหลังปัจจุบันเขาคนนี้รับเงินกับแมนยูสูงถึงสัปดาห์ละ 250,000 ปอนด์หรือประมาณ 11 ล้านบาทในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ เป็นว่างานนี้ได้ผมยอมลดทุกอย่างนะฮะแต่ไม่ยอมลดค่าตัวของตัวเองซะอย่างนั้นแล้วมันจะขายออกได้ยังไงวะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับหารัยังไงบอชมันนะฮะโฟกัสเล่นสาริกาแม้ว่า PSG จะสนใจก็ตามที โดยสเปนบอชมันนะฮะอีกหนึ่งตัวละครน่าสนใจซึ่งแมนยูก็ติดตามอยู่เป็นกองหลังของนิวคาสเซิลโดยแสดงความภักดีต่อต้นสังกัดพร้อมที่จะร่วมหัวจมท้ายไปด้วยกันแม้ได้รับความสนใจจากปารีสแซงต์แชร์แมงยักษ์ใหญ่ในลีกเอิงฝรั่งเศสก็ตามทีโดยการรายงานจาก DI ว่าบอกว่าผู้เล่นวัยเบญจเพสเป็นที่จับตาของเปเชมาตั้งแต่ที่เล่นให้กับทางด้านของเร็วฉะนั้นก็ติดตามผลงานมาอย่างต่อเนื่องเซนต์เจมส์พาร์คจนนักเตะเองพัฒนาการสะดุดเพราะว่าผ่าเข่าในครั้งนี้ซึ่งแข่งดัชเพิ่งจะกลับมาเล่นกันอีกครั้งเมื่อต้นปี 2025 ภาพรวมเคาะสนิมไปแล้วมากถึง 9 นัดในทุกรายการยังคงไม่ได้มีประตูหรือว่าแอสซิสต์แต่ภาพรวมดีขึ้นตามลำดับในครั้งนี้นั่นทำให้ทีมของเทรนเนอร์หลุยส์ เอนริเก้ พร้อมที่จะดูดบอตมันเข้ามาผนึกกำลังกับปารีสปารักเดอะแพงนะฮะเพื่อจะมากดดันตำแหน่ง กับทางด้านของมากินโยในครั้งนี้อย่างไรก็ตามเองแม้เจ้าตัวเนี่ยโฟกัสกับการพิสูจน์ตนเองให้กับเฮดโค้ชเอ็ดดี้ฮาวกลับมาเลือกเป็นขาประจำอีกครั้งในอนาคตยิ่งซีซั่นหน้าโอกาสในการลงสนามจะเพิ่มขึ้นเมื่อกัปตันจามาล รัสเซลจอหมดสัญญาในช่วงสิ้นมิถุนายน 2025 ที่จะถึงนี้และนี่ก็จะเป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงของเที่ยงครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ